ก่อนที่เราจะเปิดกรีดทุกครั้งเนี่ยเราก็จะต้องเคลียร์ไอตัวขี้เส้นก่อนนะครับเพื่อที่จะให้น้ำยางไหลลงถ้วยได้ดีนะครับไม่งั้นมันก็จะล้นออกไปด้านข้างแล้วก็เสียหายนะครับวิธีการเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเรารีบใช่ไหมครับเราจะดึงออกมาเลยพอดึงออกมาเนี่ยการที่เราตอกลิ้นยางหรือช้อนยางในต้นเนี่ยไม่แน่นนะครับเวลาเราดึงอย่างเงี้ยกระชากแรงๆอย่างเงี้ยลิ้นยางมันจะหลุดทันทีที่มันหลุดออกมาเนี่ยดูวิธีของมันนะครับมันก็จะตามเส้นตามเส้นยางมาเนี่ยสิ่งที่ต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะมาโดนตรงหัวเล็บเราพอดีเลยนะครับก็ได้รับบาดเจ็บเจ็บปวดมากเลยนะครับตรงนี้คราวนี้วิธีการครับ สำหรับมือใหม่ก็คือเราก็ต้องจับ ลิ้นยางไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆลอกขึ้นมานะครับลอกเส้นขึ้นมาแค่นี้เองนะครับอย่างนี้เราก็จะปลอดภัยนะครับแต่ถ้า คนที่เขาทำนานชำนาญแล้วดึงบ่อยๆเนี่ยเขาก็ดึงพุดดึงพุดไปเลยแต่ว่านานๆไปเนี่ยมันจะมีการหลวม พอมันหลวมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะโดนในตัวลิ้นลิ้นยางเนี่ยนะครับมาโดนที่หัวเล็บเรานะครับอันนี้ก็คือข้อควรระวัง